ขอข่าวก่อนขอข่าวก่อนขอข่าวก่อนอย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งเข้านะเดี๋ยวโดนตอมฟรีถัดตอมฟรีตะบอด
มันเห็นแล้ว
เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไปไกลๆ
เข้า
ไปเลย
ไม่นิดไอ้เหี้ยนิดเดียวไอ้เหี้ย
ไม่วะ
โอ้โห
โอ้ยแม่
โอ้ยมาได้
เหี้ยนิดเดียว
นิดเดียวกูไปละ
โอ้นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว
โอ้โหตอนแรกมันนิดเดียว
ไอ้เหี้ยอะไร
นิดเดียวกูไป
ไม่ตอนแรกมันมีแค่แดง
User in your channel timed out.
ไอ้สัสนิดเดียวไอ้เหี้ย
ต้นบัวแล้ว
แล้ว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 โอ้ต่อไปแล้ว
ไม่ดูดวะไม่ดูด
เออไปรอได้รอได้กระชากหลังก่อนกระชากหลังก่อน
ไปช่างแล้วไปช่างแล้ว
มาก่อนมาเก็บตัวหน้าไปก่อนมาเก็บตัวหน้าไปก่อนมาเก็บตัวหน้าไปก่อนมาเก็บตัวหน้าเออ
ไว้เออตาย
ขึ้นขยับช้าเขาจะกินนะอย่ากดรัวอย่ากดรัวอย่ากดรัวในโบเสาเดียวในโบเสาเดียว
มานะมาแล้ว
ยิง
ชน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 
ไปขึ้นไปแทง
สวย
ไปไปไปไม่ต้องแทงไม่ต้องแทงเจาะแรงไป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 
ที่เสาที่เสา ตายได้ไงวะ
ยิงไว้อย่าไปไหนได้ช้าหน่อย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 
คนที่เสาอ่ะ
ดิอยู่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 
ไอ้เกียร์ในดงดิ
ดิเยอะๆหน่อยที่สกอร์หน้าหน่อยที่สกอร์หน้ายื้อไว้ตามตกเยอะตกเยอะ
ที่เสาที่เสา
สามตัว
เออไหวอยู่ต่อยหน่อยต่อยหน่อย
ทีที่เสาที
ดิอยู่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 ขึ้นที่ทนายหน่อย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 
ไม่ตาย
ตาย
อก
เดี๋ยวพี่หัวแล้วเร็วเล่นเลย
รีบเล่นไหลเข้าแทงไหลเข้าแทงโดนไทยไหลเข้าไปแทงเลยไหลเข้าไปแทงไหลเข้าไปแทง
เออลิ้วเลย
มันยืนกินมันยืนกินมันยืนกิน
โอ้ยโอ้ยเอามาไหล
ไหลว่ะ
โอ้ตาย
ตามไหว
เป็นไรวะไหลตลอด
ดิมันดิเท
เยอะมันเป็นกีดไม่ตายเอาตัวหลังมันก่อนตัวสองมันก่อนตัวไม่ตายดันขึ้นมาดันขึ้นมาหมดแล้ว
ขอบตายไว้
ยิงขึ้นไป
ทำจับเสกจับเสกก่อนจับเสกก่อน
อยู่ที่เสกหมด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 
เยี่ยมาแหลกนะ
เป่าเป่าเป่าโซ่หน่อยเป่าโซ่หน่อย
เดี๋ยวพี่ตายเดี๋ยวพี่ตาย
ยิงไว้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 ถอยถอยไม่เดินถอยไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยยิงเฉย
ปล่อยลิงแล้ว
เฉยเกียร์หลังเกียร์หลังเกียร์หลัง
ปล่อยลิงตัวนึงแล้ว
แม่คนแหลกหน้าบัต
เรียดาเมจหมดตามดาเมจหมดเป่าเป่าสวย
เออใจเย็นหยุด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 
เข้ามามาเข้าหลังอยู่วิ่งมาเข้าหลังอยู่เล่นช้าเล่นช้ามาใส่
ตัวเล่นเล่นเล่นก่อนหยุดนอน
ไอ้ลูกกูลูกกู
ไม่บอลลงหลังเลยไม่บอลลงหลังเลยไม่บอลลงหลังเลยแรงกันหน่อยกูไหล
โอ้ตายแล้วอ่ะ
แรง
แรงจังวะไอ้ตัวที่เสาเลยอ่ะ
เฮ้ยไหนเข้าเลยไหนเข้าเลย
ตาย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 
ตายตาย
แลนแล้วอ่ะต้องเข้าแล้ว
เอายิงพี่ก่อนยิงเตะ
โอ้โห
ที่ไหน
เตะเตะเตะ
เอาบากีถึงหน้า
แทงเลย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 
ผมมาซ้ายผมมาซ้าย
เตะเตะเสา
ดูในดงให้
เอาโนอาโด
เราเคลียร์ดงให้นะ
มึงเจาะแรงน้องมันยืนหน่อยน้องมันเดินมาเดินมาเดินหมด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 โฟฟี่เดินมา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 
เจเน็ตเจเน็ตยังเจเน็ตยัง
ยิงก่อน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 นวดก่อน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 เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนช้าช้าช้า
เข้าไหมเข้าไหมเข้ามา
เดี๋ยวอยู่นี่นะวัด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 
เข้าอยู่ข้างล่างเข้าอยู่ข้างล่าง
ไปหลัง
ยิงล่างไปตัวลิงฝากไปตัวลิงฝากไป
ไหล
ดูเต้
เบาไม่ถึง
ที่เสาหน่อยที่เสาหน่อย
อย่ามึงขึ้นนะอย่ามึงขึ้นนะอย่ามึงขึ้นนะ
สามเยอะเต้เยอะ
ฝากขวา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 แทงตรงหลัง
กัดป๊อกกัดป๊อกกัดป๊อก
สองหนึ่งขวาแทงหลัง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 เข้าตรงหลังเข้าหลัง
แล้วไปแล้วไปแล้ว
สองมันสองมันสองมัน
แทงหลังแทงหลังแทงหลัง
เฮ้ยลงมาเข้าหน้าวัด
ทางเตะเตะเตะข้างล่างเตะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
โอ้ยตัวนี้ตายแล้วผมตัวนี้
กันนี้กันนี้กันนี้
โอ้แล้ว
เอาล่าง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 
อย่ามาดิอย่าเข้ามาดิ
จอดแรงหน่อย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 
ไม่มี
สามสองหนึ่งโถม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 
กายมึงอยู่ข้างเนี่ย
เข้าไปงัดแล้วตัว
ผมแล้วผมแล้ว
ตายหมดตายหมดเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ปิดปิดปิด
เข้ามาลงเอาบนก่อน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 สวยดิวสวย
เฮ้ยไปเกียร์หินไปเกียร์หิน
เข้าแต่
เกียร์หิน
ล่วงอะไร
เดี๋ยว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 ได้นะวัด
โบหินอยู่โบหินอยู่
ไม่ปิดลูกกีวินะวัด
เห็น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 อยู่
ไปเกียร์หิน
ปลาไหลตัวหลังเออปั๊มไป
เกียร์หิน
เอาตอมมาปั๊มตอมมาปั๊มหน่อย
เอาไม่ลงว่ะ
เฮ้ยพี่หนาไม่ต้องเห็นว่าตายแล้ว
เตะมัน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 ต่อไว้
ไปไหนวะโอ้ยเหี้ยเฮ้ยต่อยเร็วไปเร็วไปไอ้เออต้องหลบต้องหลบ
จี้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 อย่าเพิ่งที่นะตะกอตะกอขึ้นที่บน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 
ที่เสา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 เว้ยโอ้ตายตาย
ตายตายตาย
เฮ้ยทำไมตายได้ไงอ่ะ
ไปบังกันนี้หน่อย
โบโบสอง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 จี้สองก่อน
เอาหลังเสามานะเสาเสามันเสียเวลา
ที่หลังเสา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 
ตกแรง
โดนโฟโดนโฟ
ไม่ตกไม่ตกแรงอยู่
ตาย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 
มันโฟบนหนีลงไปล่างดิ
บางมาเล่น
ขึ้นขึ้นตะบังอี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 จอดตอมจอดลองจอดตอมนี้ลองจอดตอมนี้
กี่เต็มกี่เต็ม
เต้เลยออกไหนโบดง
ตัวแรง
ไม่ต้องตั้งไว้เดี๋ยวเจ๊คาต่อ
เออต่อไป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 ไม่ต้องเดินเข้าไม่ต้องเดินเข้าอะไรตั้งไว้อะไรตั้งไว้เดี๋ยวให้เข้าต่อ
อย่าคิดมาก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 
เอโบมันร่วงหมดแล้วเนี่ย
นั่นแหละพอตั้งไว้
หยุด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  หยุดหยุด
สับหัวมาแล้ว
เต้หน่อยเต้สวย
เลยทำไม
เต้ได้ไหม
ค่อยๆตั้งไว้ตั้งไว้
ไปปั๊บเหยียบก่อนละ
เดี๋ยวขาพอ
ทำไม่มีแรงไม่มีแรง
ต่อแรงไป
คืนก่อนคืนก่อนคืนก่อน
แรงอยู่ยิงไป
ไม่คืน
ไม่ตายว่ะ
ลบปฏิบัติการพิเศษ
เออมันมีแรงต่อไปหน่อย
สวยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขยับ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 ผมมาหลัง
เจอได้แล้วหมดแล้วเนี่ย
นัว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 เทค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 
เห็นโซอยู่โซอยู่
ไป
ไม้จบไม้จบไม้จบ
หันแล้วหลังหากง
ตั้งต่อเลย
หันหลังหลังหลังผมมาหลังผมมาหลังได้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นล่างมาตัวขึ้นล่างมาขึ้นล่างมาขึ้นล่าง
ต่อยแล้วต่อยแล้วเตะต่อยแล้ว
เสกเสกอามิเสกอามิ
โอ้ยขอโทษว่ะไม่น่ากลับมาเลย
ที่สนายหมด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 
ตายตายโดนล็อก
พยายามขึ้นเล่นขึ้นโอ้โหพี่ทำขึ้นขึ้นขึ้นหน่อยเตะเตะ
โอ้ แรงหน่อยแน่หน่อยแน่หน่อยแน่หน่อย
เฮ้ยข้างหลังเข้าคิวเลยลูกเข้า
ไหนไหนไหน
แรงขวาเข้าลงเลย
ตายตายแรงหน่อยแรงหน่อย
ขวาเข้าลงเลยดิไหนยิง
ทำไมทำไมเข้าทำไมเข้าทำไมเข้า
เฮ้ยชายข้างขวา
เข้าล่างเข้าล่างเข้าล่าง
หลังเข้า
เอาไปดิมาดิ
ผมตาย
เติมไม่ได้
เข้าตูด
เอาหลังออกตามคนเรียก
ตรงเลยลิงไม่ตรงกระตกลิงไม่ตรงกระตก
ชาไว้เยอะ
เตะก่อนให้ตัวลิงขึ้นเตะลิงขึ้นเตะตัวลิงขึ้นเตะตัวลิงขึ้นเตะตัวลิงขึ้นเตะ
มองมาในดงเนี่ยไอ้เหี้ยในดงตัวนึงตายมั้งมองมองมองล่วงมองมองมองอีกขุดขุดขุด
ล่วงเดินสวย
ตายตาย
สวยสวยเพิ่งเดินเพิ่งเดิน
มาโดนหลังเข้าแน่เลยวันเนี้ย
ตาล่าตาย
อย่าเดินอย่า
ใจเย็นอย่าเดินนะอย่าเดินไปก่อน
เฮ้ยโอ้ย
กลับมากลับมา
รับหน่อยรับดิมี่
โดนที่ได้เหี้ย
ยิงยิงขึ้นมายิงขึ้นมาชาวสูงขึ้นมาชาวสูงที่สไนที่สไนล่างหน่อยที่สไนล่างหน่อย
ไม่ต้องขึ้นสูงก็ได้
ที่สไนล่างเดียวที่สไนล่างเดียวที่สไนล่างเดียว
ทำแหลมมาแหลมมาแหลมมา
เออกินพีก่อนกินพีก่อนต้องรีบระวังเล่นหลังไว้ระวังเล่นหลังไว้ระวังเล่นหลังไว้
เหลือแต่ลิงก์ลิงก์สี่ตัว
มาแตกมากนะค่อยๆกด
แอดหน้าแอดหน้าแอดหน้า
มันเอสมันเอสมัน
ตายตายตาย
มึงแทงนะอย่ามึงแทง
กูเรียนมาแล้ว
อย่ามึงขึ้นอย่ามึงขึ้นอย่ามึงขึ้นที่ตะกอน
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ทำคุณจี้
หมดแล้วเรียนเรียนเรียนเร็วขุดไว้เออเร็วขุดไปโว้
แตกมากหน้า
ตายสามบนเจ็บไม่ได้ไม่ได้
ยังเสาอยู่ลึกเฮ้ยดูมันซ้ายดูมัน
เตะเตะยิงไปยิงไปยิงไปมันจะหมด
เฮ้ยมันยุบมันยุบ
สาม
รอรอรอพี่ทำ
รอรอรอยิงก่อนยิงก่อนเตะสองหนึ่งขึ้นบน
ลงแล้วลงแล้วกระแทกไหน
เอาเตะขึ้นเอาเตะขึ้น
แอนอีกแอนอีกแอน
เอาเตะขึ้น
แอนอีก
เอาเตะขึ้นเอาเตะขึ้นเอาเตะขึ้น
แอนตัวไหนตัวไหน
เอามือมามือลง
เก็บไหนตัวหลังเก็บไหนตัวหลังเก็บไหนตัวหลังหลังเสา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 
ตายตาย
แลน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 เสาตาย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 หมดกระแทกเดินเดินเดินแลนแลน
แลน
หัวแลนแลนตรงนี้เสาเสาเสา
ตะกอตายเปล่าตะกอหมดเปล่า
แรงนี่โถแรงโถ
เดินเดิน
ต่อ
ตัดจับตัด
บุริน
กูบนกูยังเอาขึ้นขึ้นบนขึ้นบนขึ้นเต้ขึ้นเต้
แค่ผมอยู่เนี้ยไม่ขยับ
อย่าเพิ่ง
รอดันรอดันรอดันเขาอยู่ในจีบ
เอาเลยตามนั้น
มันเตะเฉยเตะเฉยเตะตัวหน้าก่อนเตะเฉยเตะเฉย
พี่หมอกเล่นหน่อยพี่หมอกเล่น
จะจี้
บอกให้อยู่บอกให้อยู่
สลิมสลิมจะตกนะสลิมจะตกไหนปั๊มไหนปั๊มแล้วไปชวนดิดหลังเสาหน่อย
ต่อนี่ต่อนี่
ดิดข้างในเยอะๆดิดข้างในเยอะๆนี่
เออต้องดิต้องดิ
เท้าไปเรื่อย
เยอะๆไม่ต้องเดิน
รอมันไหลรอมันไหลเท้าไป
คุณได้เยอะ
เอ้ยมันไหลไหล
สวย
นั่นแหละดิดข้างในเยอะเราเติมง่าย
เต้คุณ
เอ้ยสลิมสามตัวมันไม่พอเหรอไหน
ไม่ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีเช้าเลยเช้าไปก่อนไม่มีข้างหน้าไม่มีเลย
เด็กแม่
แรงอยู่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 
บุกไป
ตาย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 
เหี้ยไหลตลอดเลย
มันขึ้นไปงั้นมันขึ้นไปงั้นอ่ะ
ขอร้อง
เดินมา
ไม่นวดอยู่นวดอยู่นวดอยู่เท้าเท้า
ตีบุรีตีบุรีตีบุรี
ตาม
ตัวลิ้นไปไปยับตายตายตาย
ตัวนึงอีกตัวนึง
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินอยู่
ไม่เดินไม่เดิน
เฮ้ยใครเก็บมานั่นน่ะปั๊ม
บอกบนได้อยู่ช่วยบอกกูบนหน่อยที่บุรีทิ้งที่บุรีทิ้งสติอย่าติด
เนี่ยจี้บุรีดิเนี่ย
โตอยู่โตอยู่โตอยู่บุรีน่ะโตอยู่
บุรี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 ลง
สวย
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
อย่าเพิ่งใจเย็นน้ำเสาไม่อยู่
บนขึ้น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 มันไม่มีตัวทำ
ไหลไหลไหล
สูงพี่เล่นหมอกพี่
ทั้งหมดขึ้นได้แล้วนะพี่ดามตอนนี้
ข้างบนเล่นหน่อยข้างบนเล่นหน่อยข้างบนเล่นหน่อยบนจี้หน่อย
หมอกหนีข้างบนอะหมอกหนีพี่
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบนตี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 
ปั๊มปั๊มไหนปั๊มเหลือกี่ตัววะเนี่ยเหลือ3-4ตัวเอง
เหลือแค่นั้นเลย
เติมมา
เต้เต้สูงมันนะเต้เต้ผมบอกให้ว่าเต้เต้สูงมาก
เติมพงมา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 
คนเราหายว่ะคนเรา
ไหนเติมธงมาที่ไหน
ไม่ต้องรีบนะอยู่
เต้เต้ตัวนั้นสูงนะเต้เต้ตัวเต้เต้อะข้างเสาอะตายแล้วนั่นน่ะไปแล้วมั้งเนี่ย
เต้หน่อยเต้หลังให้หน่อยเต้หลังให้หน่อย
ถ้ามีโหต่อยได้
หลับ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 คน
เล่นหลับ
ตีตะกอนตีตะกอนตีตะกอน
ตัวไหลตัวไหลมาตัวไหลมา
เท้าไปมันไหล
User in your channel timed out. User entered your channel.
มันรอบุรีอยู่ไอ้เหี้ยมึงต้องจี้ตอนนี้มึงไม่เอาอ่ะมึงต้องทำเร็วบอกให้เร็วบนปูบนนี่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 
ข้างบนตายอ่ะขึ้นไปตายอ่ะข้างบนอ่ะจะไม่มีวอนี่
ไปหลังก็เดิน
อะไรอะไร
เต้ติดใต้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 
แก้แล้วแก้แล้ว
โตโตมองมัน
โตอยู่โตอยู่
มัน
ไอ้เหี้ยหน้าขี่หายโอเค
แม่กูติด
พี่แดงมาติดไหมพี่แดงมาติดไหมพี่แดงมาติดไหม
ตายผมจะตาย
พี่แดง
สลิมตกสลิมนักสลิมนักตก
ผมจะตายผมจะตาย
แหลกกำลังไป
แหลกมาก
โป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 
ไหลเหี้ย
พี่ทำจะปัดไหม
เข้าโบเสาที่ไหนเล่นยิง
อ๋อ
ได้เร็วเล่นไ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 วเชื่อกูเล่นไวต้องเล่นไวเล่นไหนแทงไหนแทงจะไปแทงเลยไม่มีไหน
User disconnected from your channel.
ตีไหม
เอาไม่ใช่แทงลงล่างมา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 ก่อน
แหลกไหม
พี่แดงไปโบเข้าลงหลังสองโอเคยิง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 หนึ่งมันยิงหนึ่งมันยิงหนึ่งมันกูตายว่ะไอ้เหี้ย
เดินเดียวเลย
โดนใบว่ะ
กูตายได้ตาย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 
ไหนลงไหนลง
เต้โคตรแรง
แต่ไป
บอกแล้วเราจะน้อง
ไปแล้วพี่
เป็นปล่อยวิ่ง
อย่าแหลมแรงดิ
คิวเต็มอ่ะ
ต้อมหลัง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 
คิดไว้
ต้อมหลัง
ไม่ต้องเดินลงมา
เอาดิเอาดิเอาดิ
เกียร์คิดไว้คิดไว้ไม่ต้องเดินนะไม่ต้องเดินลงนะ
ปัดแล้วปัดแล้ว เยี่ยมกริดบอส
เรียบร้อยพี่แน็ก
อย่าเดินนะอย่าเดินขึ้นไปอย่าเดินขึ้นไปขึ้นที่ทนายมัน
พี่ทำเสกหน้าพี่เล่นหมด
พี่เล่นไม่ได้พี่เล่นพี่แรงก่อนโอเคมันไม่มีพี่เลยไม่มีพี่เลยเลย
มันมีวิมันมีวิ
ตัวนึง
มันเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวแรง
อ้อมตูดแล้วอ่ะ
จอย
เฮ้ยปล่อยมา เพื่อนเราจะโดนตองตายหมดแล้ว
ขยับตามแดน ไอ้เหี้ยวนอยู่ได้
ไปท้ายไปท้ายตอมตอมทิ้งไว้ตอมทิ้งไว้
ข้างล่างโกงข้างล่างโกงนะ
เออช่างมัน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 เอาเหี้ยเอาในนี่ก่อน
พี่อ้อม
ไอ้มาตายเยอะนะ
วนซ้ายเลยวนซ้ายรอบนี้เอาวนซ้ายวนซ้ายให้มันไปทางขวาวนซ้ายวนซ้ายให้ผมไปทางขวาไป
มันหมุนขวาแล้วมันหมุนขวาแล้ว
เออเราขึ้นมาซ้ายเราขึ้นมาซ้าย
มาข้างบนเลยพี่
ขึ้นมาซ้ายเราขึ้นมาซ้าย
ไปพี่ทามจับหน่อยย้ายหน่อย
จับไปแล้ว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 เออไอ้หมดไอ้หมดเออเดินขวาเดินขวายาวเดินขวายาวเดินขวายาวเลย
ตายเลยหมดแล้วเนี่ยรอบนี้
พี่ขอไปกับแลนพี่ขอ
เดี๋ยวนี้มันหมดแล้วรอบนี้ของจริง
เพื่อนมันตายแล้ว
ไม่มีไม่มี
ไปเทสเลยกดจางงั้นไปเลย
เอาเลย
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
เลยครับ
ในดงในดงจะเข้าในดง
เฮ้ยหมดไม่หมดแทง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 ไม่หมด
จานแตกแล้วจานแตกแล้ว
เข้าหน้าวับด้วย
โหหน้าวับไปดิไอ้อยู่หน้าวับไปไหนนะ
มันจะเข้ามันจะเข้า
อยู่ก่อนหน้าวับ
กูได้อยู่กูได้อยู่
ในดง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 
พยายามเคลียร์ดงอยู่แหลกนะแม่งแหลกมาก
เออดึงถอยมาดึงถอยมาไหวดึงถอยมาช้าเออหมดแล้ว
หน้าดึงถอยหรอกหน้าดึง
เฮ้ยหลังเข้า
เดินขึ้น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 ขวาบนขวาบน
ขวา
ขึ้นขวาบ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 น
ขวาบนขวาบนขึ้นขึ้นขึ้นเล่นเล่น
ให้หมด
พี่เด็กก่อนพี่เด็กจากกัน
ผมโมอยู่
ห้องอ่ะ
เดี๋ยวโลตายไป
ตัวหมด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 นิดเดียวนิดเดียวตัวหมดตัวละหมดก่อน
โอเคเคข้างในสุดอ่ะพี่อาร์มเห็นป่ะ
เหี้ยหลุด